ไปกันที่ลุมพินีครับศึกเพชรปิยะของโปรโมเตอร์ปิยรัตน์วชิระรัตนวงศ์ครับ หรือว่าเสียตังค์นั่นเองนะครับ คู่แรกที่จะได้รับชมกันในคู่มันมวยไทยครับ เป็นคู่ที่3ของรายการ ระหว่างค้างคาวแดง ส.เกษมชีพครับพบกับฟ้าจรัสแสง ช.ราชพัสดุอีสานพิกัด111 ปอนด์นะครับ กรรมการบุญพาปรากฏผลครับเป็นผู้ห้ามบนเวที ต้องมาชมกันเลยครับคู่นี้3ฟอร์มหลังนะครับ ของค้างคาวแดงก็แพ้คะแนนเพชรนทีศักดิ์สมพรมาครับชนะคะแนนบาเบียสิทธิ์สันและล่าสุดเสมอกับฟ้าจรัสแสง ช.ราชพัสดุอีสานคนนี้แหละครับ ส่วนฟ้าจรัสแสงครับ3ฟอร์มหลังแพ้คะแนนพันสิงห์อขำอินชนะน็อกพันสิงห์อขำอินในยกที่4ล่าสุดก็เสมอกับค้างคาวแดงครับ พิกัด111 ปอนด์ครับคู่นี้ ลูกศิษย์ของ อาจารย์แชมป์สิทธิ์เพิ่มครับ สำหรับฟ้าจรัสแสง ค้างคาวแดงวันนี้มาเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อย มาชมกันยกแรกครับ ดูลายกางเกงของฟ้าจรัสแสงไหม ลายผ้าไทยเลยครับ ค้างคาวแดงเป็นประเภทที่บู๊ดุดันนะครับ ชอบตื้อ ดูชั้นดูเชิงครับยกแรก นะครับก็ยังเรื่อยๆครับ ช่วงชกได้เปรียบแบบนี้ ต้องดูยาวๆครับว่าจะเป็นอย่างไรครับฟ้าจรัสแสง ได้เปรียบรูปร่างแต่ประมาทอาวุธของเขาจะค้างคาวแดงไม่ได้นะครับ ต้องดูกันครับ อ้าวแข้งซ้าย ทักทายมาครับแข้งซ้ายฟ้าจรัสแสง จะเตะซ้ายคืนครับ เกมยังดำเนินไปเรื่อยๆคู่นี้ ยังไม่รีบไม่ร้อนครับ ไม่ยืนเป็นเป้านิ่งด้วยครับฟ้าจรัสแสงถีบขวาสกัดไว้ อย่าดูกันนานนะครับเดี๋ยวกรรมการบุญพาปรากฏผลจะไม่พอใจเอาครับ โอ้ยดูครับแข้งซ้ายคืนมา ลูกนี้ทำได้สวยเลยครับมีหมัดนำแล้วก็ตามด้วยแข้งสำหรับค้างคาวแดง นี่ครับถีบเอาไว้ครับ ยังไม่ประมาท ขยับโยกหลอกอยู่น่าจะต่อยซ้ายครับยังสกัดไม่ได้ มวยยกแรกนี่ก็ขอดูชั้นดูเชิงแม่แต่จังหวะนี้ ฟ้าจรัสแสงครับมีแข้งขวาครับหมดยกแรกครับ หมดยกแรกแฟนมวยก็ ยังขอดูทิศทางลมกันก่อน นะครับมาชมกันต่อครับยกที่2มาดูครับยกนี้ จะเห็นอะไรมากขึ้นหรือเปล่า แข้งซ้ายถือว่าคมทีเดียวนะครับค้างคาวแดงเนี่ย ฟ้าจรัสแสงก็ยังนิ่งๆอยู่โอ้โหจะเล่นของสูงเลยครับ ต่อยซ้ายเตะขวา แข้งขวานี่พลาดไปหน่อย ฟ้าจรัสแสง นี่ครับมีเข่ามาแล้วก็เกี่ยวลงไป จังหวะนี้ครับ โชว์ฝีมือเลยครับ ฟ้าจรัสแสง แข้งซ้ายครับยังบังเอาไว้ ขยับเข้าหาค้างคาวแดง ต่อยซ้ายมีหมัด 1-2 ด้วย นี่ครับที่ต้องบอกให้ระวังเลยครับ โยนเข่าคืน ฟ้าจรัสแสงนี่ก็มีเหมือนกันครับ โยนเข่าอีกดอกหนึ่งจับได้เกี่ยวลงไป ทำได้สวยครับ ค้างคาวแดงลุกขึ้นมาเดินต่อ เป็นฝ่ายเดินเข้าหาตั้งแต่ยกแรกนะครับ ค้างคาวแดงขยับมาแข้งซ้ายกระโดดหวดเลย ยังดีครับบังเอาไว้ครับ คืนแข้งขวามา เริ่มออกอาวุธให้เห็นกันแล้วคู่นี้ครับ จังหวะโยนเข่าอีกทีแต่โดนแข้งซ้ายสวนกลับมาครับ ไม่ประมาทครับโอ้โหค้างคาวแดงนี่แกจ้องเล่นของสูง ประกบใน ตั้งกำแพงคาไว้ดูโดนหมัดเลยครับกันไม่ดี ไล่แขนสู้อยู่หาจังหวะตีได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องแยกออกมาครับ ขยับจะออกพลาดเป้าไปโดนซ้าย จะ ไปตัดล่างเลยจะกวาดล้างครับแต่ยังไม่ทำไม่ได้ครับ โอ้โห ถีบลูกนี้ปลิวเลย ค้างคาวแดง ทำได้ดีครับ ขวาพลาดเป้าโดนซ้าย พลาดแล้วโดนเลยครับ ยังเรื่อยๆครับคู่นี้หมดยกที่2
หมดยกที่สอง
ก็สถานการณ์นะครับผ่านไป2ยกยังคู่ขี้ครับ เป็นทางด้านค้างคาวแดงเนี่ยมีลูกเดินนะครับ ได้เปรียบอยู่5-4ยกที่3ครับสู้กันต่อ ทรงผมของฟ้าจรัสแสงนี่กำลังอินเทรนเลยครับเปิดข้าง ยกนี้ขึ้นมาครับค้างคาวแดง เดินต่อเนื่องเลยครับ ลายแขนขวางไว้โดนเข่า ขวางอีกทีนึงยังทำอะไรไม่ได้ครับค้างคาวแดง แยกออกมาโดนซ้ายซ้ายอีกดอกหนึ่ง2ดอกติดติดครับ ดูจังหวะต่อเหมือนมีฟันขวา คืนเข่าเกี่ยวลงไปครับ ลุกขึ้นมา ฟ้าจรัสแสงว่ายังไงครับ จะเจอจำรัดหรือเปล่า เดินเข้ามาแล้ว โดนเข่าดักเอาไว้ยัดเข่าซ้าย ตั้งเอาไว้จะต่อยครับ 1-2 โดนแข้งซ้ายสวนครับ คู่นี้ยังทันกันอยู่เกี่ยวลงไปโอ้โห หัวทิ่มหัวตำเลยครับค้างคาวแดง เอ้าโดนหมัดขวาครับตามด้วยแข้งโอ้ยโดนไปไม่ดีแล้ว เอาละครับค้างคาวแดงมีวินาทีทองหรือเปล่าครับ คู่ต่อสู้โดนแล้วเพียงพับโดนเข้าไปลูกนี้สุดเลยครับโอ้โห กรรมการบุญพายุติการชกดูอีกครั้งหนึ่งครับ จะบวก ดีครับขวาเต็มๆเลยครับ สุดเลยครับ จังหวะบวกพอดิบพอดี โดนหมัดขวาเข้าไปครับฟ้าจรัสแสง
ผลการตัดสินของมวยคู่ที่ 3 ก็คือฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะเทคน็อกเอาท์ในยกที่ 3
จบเกมครับยก 3เป็นนั้นว่าค้างคาวแดง ส.เกษมชีพครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อก
Round 2.
ฟ้าจรัสแสงราชพัสดุอีสานไปในยกที่3ครับ โอ้โหพลาดครับ จะเข้าไปทำเขาครับ แต่โดนหมัดขวาบวกดูอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับหลบทันแล้วบวกขวาเข้ามา นี่ครับทีแรกเลยครับ สุดลงไปกองครับเกมจบไวครับคู่นี้